ชื่อของอิหร่านเนี่ยพอได้ยินแล้วหลายคนอาจจะนึกถึงภาพความขัดแย้งข่าวสารที่ซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังประเทศนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก จากจักรวรรดิเปอร์เซียที่เคยยิ่งใหญ่มาสู่การเป็นสาธารณรัฐอิสลามในปัจจุบัน วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยการเดินทางครั้งสำคัญนี้ไปด้วยกันครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ จากจักรวรรดิที่รุ่งเรืองในอดีตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้กลายมาเป็นสาธารณรัฐอิสลามอย่างทุกวันนี้ได้ การจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราต้องไปเชื่อมโยงจุดต่างๆ ในประวัติศาสตร์ของเขาเข้าด้วยกันครับ ซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ ถ้าจะให้เข้าใจอิหร่านในยุคปัจจุบันนะครับ เราต้องเริ่มที่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศไปตลอดกาลนั่นก็คือการปฏิวัติอิสลามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เริ่มจากแค่การประท้วงเล็กๆ ในช่วงปลายปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แล้วแค่ปีเดียวเท่านั้นแหละครับ มันลุกลามบานปลายไปทั่วประเทศเลย มีการนัดหยุดงาน มีการเดินขบวนครั้งใหญ่ จนทั้งประเทศแทบจะเป็นอัมพาตไปหมด สุดท้ายในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า พระเจ้าชาก็ต้องเสด็จลี้ภัยออกนอกประเทศ แล้วไม่นานหลังจากนั้นอายาตุลลอฮ์โคไมนี ผู้นำการปฏิวัติก็เดินทางกลับมา แล้วก็ปั้ง ระบอบกษัตริย์ที่อยู่มาเป็นพันๆปี ก็สิ้นสุดลงในพริบตาเลยครับ แล้วคำถามคือทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ คือมันไม่ได้มีสาเหตุแค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่สะสมมานาน ทั้งความไม่พอใจในการปกครองของพระเจ้าชา ความรู้สึกว่าสังคมมันไม่ยุติธรรม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความรู้สึกต่อต้านอิทธิพลของชาติตะวันตกที่เข้ามามากเกินไป พอทุกอย่างมันประจวบเหมาะกัน ก็เลยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบที่เราเห็นนี่แหละครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือฝ่ายที่ลุกขึ้นมาต่อต้านพระเจ้าชาเนี่ยไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวนะครับ แต่เป็นการรวมตัวกันของคนหลากหลายกลุ่มมาก มีทั้งกลุ่มศาสนา กลุ่มนักศึกษา กลุ่มฝ่ายซ้าย คือมาจากคนละทิศคนละทางเลย แต่มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือโค่นล้มระบอบของพระเจ้าชาครับ เอาละครับ แล้วความไม่พอใจที่ว่าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร เพื่อที่จะเข้าใจรากของปัญหานี้ให้ลึกซึ้งขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูยุคสมัยของพระเจ้าชากันก่อนครับ ซึ่งเป็นเหมือนฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยนะครับ พระเจ้าชาทรงริเริ่มโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลยที่เรียกว่าการปฏิวัติขาว เป้าหมายก็คือต้องการจะพลิกโฉมประเทศอิหร่าน ให้ทันสมัยแบบก้าวกระโดด ให้ทัดเทียมกับชาติตะวันตกไปเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่ทะเยอทะยานมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้สร้างความขัดแย้งครั้งใหญ่ตามมาด้วยครับ ถ้ามองในแง่ดีก่อนนะครับ นโยบายนี้มันก็มีผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะ ประเทศพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ อัตราการรู้หนังสือเพิ่มขึ้นมาก ระบบสาธารณสุขก็ดีขึ้น เศรษฐกิจก็เติบโต มาตรฐานชีวิตของผู้คนโดยรวมก็ดีขึ้นจริง ๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งความก้าวหน้าทั้งหมดนี้ มันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างครับ การปกครองของพระเจ้าชาก็เริ่มจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ใครที่เห็นต่างก็จะถูกปราบปรามโดยตำรวจลับที่ชื่อว่าซาวัก แล้วการที่รัฐบาลไปใกล้ชิดกับอเมริกา แล้วก็ชาติตะวันตกมากเกินไปเนี่ย มันทำให้คนอิหร่านจำนวนมากรู้สึกว่า วัฒนธรรมและคุณค่าทางศาสนาอิสลามแบบดั้งเดิมของพวกเขากำลังถูกทำลายลงไป แล้วความรู้สึกนี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นเชื้อไฟสำคัญของการปฏิวัติ แต่ถ้าจะให้เข้าใจความรู้สึกของคนอิหร่านจริงๆ เนี่ย เราต้องมองย้อนกลับไปให้ไกลกว่ายุคของพระเจ้าชาครับ เพราะว่าตัวตนของประเทศนี้มันถูกหล่อหลอมมาจากประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเป็นพันๆปี สมัยที่ยังเป็นจักรวรรดิเปอร์เซียอันยิ่งใหญ่ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ประวัติศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมันมีจุดเชื่อมโยงมาถึงประเทศไทยของเราด้วยครับ ใช่แล้วครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเปอร์เซียกับสยาม หรือประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมันมีมานานมาก มากกว่า สี่ร้อย ปีเลยทีเดียว เรื่องมันเริ่มมาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซียคนหนึ่งครับ ชื่อว่าเชคอามัดกูมี เขาเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยาเมื่อหลายร้อยปีก่อน แล้วก็ได้เข้ารับราชการในราชสำนักสยาม จนได้เป็นถึงจุฬาราชมนตรีคนแรกเลยนะครับ แล้วอิทธิพลของวัฒนธรรมเปอร์เซียก็ค่อยๆ ซึมซับเข้ามาในสยาม อย่างคำว่าตลาดประสานก็มาจากคำว่าบาซา หรือแม้แต่เสื้อครุย ฉลองพระบาทเชิงงอนในราชสำนัก ก็ได้รับอิทธิพลมาเหมือนกันครับ และที่สำคัญท่านเชคอมัดกูมีเนี่ยก็คือต้นตระกูลของบุญนาค ซึ่งเป็นสกุลขุนนางที่สำคัญมากของไทยครับ เห็นไหมครับว่าประวัติศาสตร์ของพวกเขามันยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานขนาดไหน การมีรากฐานมาจากจักรวรรดิเปอร์เซียโบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าไซรัสมหาราชเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจและตัวตนของคนอิหร่านมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพตั้งแต่ประวัติศาสตร์โบราณมาจนถึงยุคของพระเจ้าชา และการปฏิวัติแล้ว ทีนี้เราจะมาเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อจะดูว่ามรดกของการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั้น มันยังส่งผลต่ออิหร่าน แล้วก็ต่อโลกของเราในปัจจุบันยังไงบ้าง คือหลังจากปฏิวัติเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องมันไม่ได้จบนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งใหม่เลยก็ว่าได้ ไม่นานก็เกิดสงครามกับอิรักที่ยืดเยื้อถึง แปด ปี มีคนล้มตายเป็นแสนๆ พอมาถึงช่วงยุค สองพัน ก็เกิดความตึงเครียดอย่างหนักกับชาติตะวันตก เรื่องโครงการนิวเคลียร์อีก จนโดนคว่ำบาตรต่างๆ นานา แล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่ๆ อย่างการลอบสังหารนายพลโซเลมานีในปี สองพันยี่สิบ ที่เกือบจะกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่เลย คือแรงกดดันทั้งจากข้างนอกและปัญหาข้างในประเทศเนี่ยมันต่อเนื่องมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเลยก็คือการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรัฐบาลนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศไปเลย เป็นการสถาปนาระบอบที่เรียกว่าเทวาธิปไตยขึ้นมา หรือก็คือการปกครองโดยผู้นำศาสนานั่นเองครับ ซึ่งระบอบนี้มีแนวทางที่ต่อต้านตะวันตกอย่างชัดเจน และนี่คือการเปลี่ยนจุดยืนและตัวตนของอิหร่านบนเวทีโลกไปโดยสิ้นเชิง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ในขณะที่อิหร่านกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายในโลกปัจจุบัน คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนับพันปีของจักรวรรดิเปอร์เซีย กับจิตวิญญาณของการปฏิวัติที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สิบปีก่อน มรดกทั้งสองอย่างนี้จะกำหนดอนาคตของประเทศที่ชื่อว่าอิหร่านต่อไปอย่างไร